เล่านิทานผี
เรื่องราวนี้มาจากเหตุการณ์จริง โดยน้องแอนที่ได้ส่งเรื่องราวมาบอกเล่าถึงอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขึ้นเขา ไปพักค้างแรมในอุทยานแห่งชาติ ซึ่งเรื่องเล่าในวันนี้น้องแอนไม่ได้ปิดบังชื่อสถานที่ โดยน้องแอนบอกว่าที่นำมาเล่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้สถานที่เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใด แต่อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ที่เธอเจอมา ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเพียงเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ซึ่งแอนอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนฟังกัน ในวันนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว กลุ่มเพื่อนของแอนซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 3 คนได้ชวนกันไปพิชิตยอดเขาภูกระดึง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถือว่าได้รับความนิยมสำหรับนักปีนเขา และผู้ที่ชื่นชอบการกางเต็นท์พักแรมในอุทยานเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนแรกที่แอนกับเพื่อนอีก2คนของแอนได้ปีนขึ้นไปและนอนค้างแรมบนชั้นสูงสุดของภูกระดึงนั้น ทุกอย่างมันปกติดีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรหลอนๆเกิดขึ้นทั้งนั้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตอนที่แอนกับเพื่อนลงเขาค่ะวันนั้นกว่าแอนกับเพื่อนจะได้ลงเขาก็ปาเข้าไปเกือบบ่าย 2 โมงแล้ว เนื่องจากเจนเพื่อนของแอนดันท้องเสียจากการกินหมูกระทะเมื่อคืนค่ะ ซึ่งกว่าเจนมันจะเริ่มหายจากอาการท้องเสีย ก็ปาไปเกือบบ่าย 2 โมงแล้ว ทั้งที่เรา3คนกะว่าจะรีบกลับลงเขาแต่เช้า แต่จริงๆแล้วตอนนั้นเจนมันก็ยังดูเหนื่อยล้าเพราะอาการท้องเสียอยู่มากแต่จะค้างคืนต่ออีกคืนก็ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากฉัตรเพื่อนผู้ชายที่พาเราขับรถมาด้วยกันนั้น พรุ่งนี้พ่อของฉัตรจะต้องใช้รถไปงานศพค่ะ เราเลยต้องพากันกลับในวันนี้ให้ได้ ตอนแรกเราก็ลงเขามาเรื่อยๆในช่วงบ่าย ไปได้ประมาณครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ อยู่ๆเจนมันก็เริ่มไม่ไหว คล้ายจะเป็นลม เราเลยแวะไปจุดพักที่มีร้านขายน้ำเพื่อให้เจนพักก่อนมันจะได้หายเหนื่อย โดยแอนก็ได้ไปซื้อน้ำมาให้กับเจนกิน และพากันมานั่งพักอยู่ราวๆเกือบครึ่งชั่วโมง เพื่อพักเหนื่อยให้เจนมันดีขึ้นก่อน ก่อนที่ป้าร้านขายน้ำที่เห็นเรานั่งพักอยู่ แกก็จะร้องถามพวกเราค่ะว่า
นี่พวกหนูจะลงเขากันใช่ไหม
ค่ะคุณป้า
งั้นป้าแนะนำว่าให้รีบไปได้แล้วนะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนมันจะอันตรายเอานะพวกหนู
คุณป้าร้านขายน้ำ แกก็พูดบอกพวกเราด้วยความเป็นห่วงนั่นล่ะค่ะ ก่อนที่พวกเรา3คนจะตัดสินใจเดินลงจากเขากันต่อ แต่พอเดินมาได้ราวชั่วโมง เจนมันก็ล้มฟุบลงด้วยความเหนื่อยล้า ในตอนนั้นมันทำให้ฉัตรรู้สึกโมโหขึ้นมา
เป็นอะไรของเอ็งอีกวะไอ้เจน
ฉัตรเริ่มพูดออกมาด้วยความหัวเสีย เนื่องจากพวกเราแวะพักกันบ่อยมาก เพราะเจนที่มีอาการเหนื่อยจากการท้องเสียนั่นเอง เฮ้ย ก็เจนมันเพลียอยู่ร่างกายไม่โอเค ค่อยๆเดินลง ค่อยๆพักบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเปล่าวะ แล้วในตอนนั้นพอแอนพูดไปแบบนั้น ฉัตรมันก็เกิดโมโหบ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้ค่ะ มันเลยเดินไปถีบต้นไม้ต้นหนึ่งเข้า ก่อนที่ฉัตรจะสบถด่าไปทั่วตามประสาคนอารมณ์ร้อนและหัวเสียอยู่ แต่มันไม่กล้าที่จะด่าแอนกับเจนตรงๆนะคะ ด้วยว่าเป็นเพื่อนกันด้วย
โถไอ้ป่าเฮงซวยอะไรวะเนี่ย เดินมาตั้งนานแล้วไม่ถึงสักที ไม่รู้ขึ้นมาทำอะไรกัน ด้านบนก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
คำที่ฉัตรด่าเนื้อหาประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วหยาบคายกว่านี้มากเลยค่ะ ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะคะ เพราะคำด่าที่ฉัตรมันด่าไป มันก็ชี้เข้าด่าป่าไปมั่วซั่วเหมือนคนเสียสตินั่นแหละค่ะ มันก็คงจะหัวเราะหัวเสียของมัน ก่อนที่เราสามคนจะเดินลงจากเขาต่อ โดยฉัตรมันก็พ่นคำด่าของมัน เพราะมันหัวเสียอะไรนักหนาก็ไม่รู้ไปตลอดทางเลยค่ะ จนกระทั่งตอนนี้ฟ้าเริ่มมืด เราสามคนก็ยังลงจากเขาไม่ถึงข้างล่างสักที และคนที่เดินผ่านไปมาในตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว เริ่มมีเพียงพวกเราสามคนและความมืดที่เข้าปกคลุม ทำให้มองทางค่อนข้างยากพอสมควรเลย เพราะพวกเราไม่ได้พกไฟฉายมาด้วย ที่สำคัญคือ ยิ่งเดินยิ่งเหมือนพวกเราสามคน เดินวนอยู่กับที่ เดินไปเดินมาไม่ไปไหนสักที โดยแอนสังเกตจากต้นไม้ที่ฉัตรมันเคยถีบจนมีรอยก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ มันเหมือนต้นเดิมเป๊ะๆเลย ซึ่งเราเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นมาหลายรอบแล้ว ซึ่งมันก็กินเวลาเป็นชั่วโมงแล้วที่พวกเราเดินวนไปวนมาหลงอยู่ในป่าแบบนี้ไม่ไปไหนเลย จนกระทั่งพวกเราทั้งสามคนสังเกตเห็นเหมือนมีเงาใครบางคนกำลังคลานอยู่ที่พื้นด้วยท่าทางที่น่ากลัว พางตรงมาที่พวกเราทั้งสามคนด้วยการตะเกียกตะกายคลานมาจากพื้นจนดูน่ากลัว แน่นอนว่าพวกเราสามคนรับรู้ได้ในทันทีว่านั่นต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ตอนนั้นพวกเราทั้งตกใจและกลัวมาก พวกเราสามคนเลยวิ่งค่ะ แต่ยิ่งวิ่งก็เหมือนยิ่งวนอยู่ไม่ไปไหนเลย พวกเราสามคนวิ่งวนอยู่นาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงจากเขาแห่งนี้ได้เลย แอนเลยได้ลองไปขอร้องให้ฉัตรมันไปขอขมาต้นไม้ต้นนั้นที่ฉัตรมันไปเตะและยืนด่าว่าด่าทอ เพราะเราเดินวนผ่านต้นไม้ต้นนี้มาหลายรอบแล้วไม่ไปไหนสักที แอนก็เลยคิดว่าถ้าไปขอขมามันอาจจะช่วยได้ และไม่น่าเชื่อว่า เมื่อแอนกับเพื่อนพากันขอขมาต้นไม้ต้นนั้นแล้ว ไม่นานพวกเรา3คนก็สามารถที่จะลงมาจากเขาได้จริงๆ ซึ่งเรื่องราวนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ แล้วว่าคุณล่ะคะ คิดว่าเรื่องนี้มันแปลกไหม แต่แอนเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ก็เป็นเพราะฉัตรนั่นแหละค่ะที่ปากเสีย และไปด่าทอเจ้าป่าเจ้าเขามั่วซั่ว และทำร้ายต้นไม้ที่เป็นสมบัติของป่าของอุทยานอีก จนทำให้เกิดเรื่องราวชวนหลอนแบบนี้ขึ้น ยังไงถ้าคุณชอบเรื่องเล่าของแอน อย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้ และคอมเมนต์ให้กับผู้ทำด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ